พวกคุณคุ้นกันหรือเปล่าครับกับปกนี้ปกที่สมัยเด็กเนี่ยครับพวกเราตามหาพิมพ์กันแบบว่าคนนอนหลับตอนกลางคืน มันก็จะโผล่มาแบบคึกคืนนะครับแค่ 10-20 นาที แต่ว่ารอบนี้นะครับผมดันหาเจอพอดูไปแล้วนะครับก็รู้สึกฟินเวอร์เพราะว่าไออันที่ผมหาเจอนะครับมันคือ 180p เพราะว่าปกติที่เจอนี่ครับแม่งภาพแตกอย่างกับจอนูนผมนี่คือไม่รู้จะสปอยยังไงเลยนะครับเพราะว่าแม่งแทบจะไม่มีเนื้อเรื่อง อันนี้คือ feel แม่เพื่อนนะครับไม่มีเพื่อนตัวเองเลยกูนี่มันเก่งจริงๆเลยหาภาพชัดเจอได้ไง อันนี้คือมีซับไทยนะครับแต่แต่ละอันเนี่ยภาพโคตรแตก วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกความลับเรื่องฟิตแค่สะกิดนะครับก็สตาร์ทติดง่าย พร้อมตลอดครับรวมถึงกำลังกายบำรุงกันได้นะครับเพศชายทุกคน แนะนำผลิตภัณฑ์ K56 เลยครับผมกระปุกกลมๆเลยครับแพ็กเกจสวยงาม รับประทานง่ายๆครับ2เม็ดก่อนนอน หรือถ้าแบบกิจกรรมมันพร้อมนะครับก็ทานก่อน 30 นาที แถมผลิตภัณฑ์นี้นะครับเขาก็ทำมาจากสมุนไพรไม่ต้องกลัวมีพิษต่อร่างกายนะครับไม่ใจสั่นแน่นอน ถ้าใครพร้อมนะครับก็สแกน QR code ไปเลยก็ได้รีวิวก็มีมากมายครับไม่ต้องห่วงไปสินค้ามีอย.ซื้อได้ต่อนะครับที่ Shopee และ Lazada สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยผมนี่ละโคตรชอบเลยครับแนวเนี้ยต้องเป็นแนวที่แบบว่าต้องสมัยก่อนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่สร้างแล้วเป็นแนวที่แบบ the best จริงๆครับแนวเนี้ยหายากแถมมีซับไทยด้วยนะครับผมพูดไปยังถ้าผมพูดไปแล้วก็ขอโทษทีนะครับพอดีว่าวันนี้พากไปแล้ว3คลิปติดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปใครไม่รู้จะเมนอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาคลิปนี้สร้างขึ้นมาแบบว่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับมันไม่ได้มีภาพลามกอนาจารแต่อย่างใดแต่ใครที่อายุต่ำ18 ปีลงไปนะครับก็ควรได้รับคำแนะนำนะทุกคนทำ intro ให้ผมหน่อยดีนี่ผมพูดเป็นร้อยคลิปแล้วเนี่ยขอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับนะสถานที่บ้านหลังนึงเราก็จะเห็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับอยู่หอพักคนเดียวสักพักประเดี๋ยวนะครับก็ได้มีแม่เนี่ยเดินมาหาตัวแม่ก็ได้บอกว่าพอดีเจอเพื่อนมาน่ะคนซ้ายคือเพื่อนสนิทแม่นะจ๊ะตัวผู้ชายเนี่ยครับก็รู้จักดีคือตัวแม่กับเพื่อนนี่นะครับเขาจะมางานเลี้ยงรุ่นด้วยกันก็เลยขออาสาครับหอพักลูกมานอนพักด้วย ซึ่งตัวลูกก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเพื่อนแม่เนี่ยจะมานอนอีกคน แต่ก็ตามนั้นแหละครับผมให้เข้าห้องไปครับแบบง่ายๆ แล้วพอเปิดเข้าไปนะครับในห้องเนี่ยแม่ก็โคตรรกรกแบบรกมากๆลูกก็รีบเก็บกวาดใหญ่เลยครับอายเพื่อนแม่แม่ก็บอกแม่ถ้าเลมีไม่มาก็คงให้ฉันนอนแบบสกปรกสกปรกแบบนี้สินะมาเดี๋ยวฉันช่วยตัวแม่และเพื่อนนะครับก็ได้ก้มไปเลยครับเก็บกวาดให้เรียบร้อย ซึ่งตอนจังหวะที่ก้มเนี่ยครับลูกชายก็มองตาเยิ้มดูเพื่อนแม่นี่คือเพลินเลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดีแม่มันก็บอกหยุดนะนี่มันเพื่อนแม่นี่อย่าคิดอะไรที่มันไม่ดีนะเขาเป็นเพื่อนสนิทแม่เข้าใจไหมก็คือยังไม่มีอะไรนะครับก็ได้เก็บห้องต่อและจังหวะนั้นก็เพื่อนแม่เนี่ยครับได้เปิดผ้าห่มออกมาดูได้เห็นวิดีโอสุด cool ครับแบบ limited edition เพื่อนแม่มันก็รู้สึกใจสั่นนี่แบบนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยหันไปสยิวหนึ่งทีแบบเด็กคนนี้มันโตแล้วเหรอตัดภาพไปในตอนดึกต่อเลยดีกว่าครับภาพมันน้อยตัวแม่กับเพื่อนสนิทก็กลับมาแล้วครับกำลังจะนอนทั้งคู่คือต้องการพักผ่อนครับบอกขอนอนก่อนนะคนดีคือเตียงผู้ชายนะครับมันก็เลยแค่นี้ตัวแม่และเพื่อนสนิทนี่นะครับแบบว่ามันต้องเบียดเบียดกันส่วนลูกชายก็ตามนั้นนะครับนอนอยู่ตรงพื้นข้างๆนี่คือแม่เพื่อนนะครับเผื่อจะมองไม่ชัดเพื่อนแม่ก็งงนะครับแบบที่ตั้งเยอะมึงมานอนข้างกูทำไมแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคิดว่าแบบก็ลูกเพื่อนน่ะมานอนติดเตียงหันไปมองเพียงยิบเดียวนะครับแล้วก็ยิ้มอุ่นใจแต่เราน่าจะคิดไปเองมั้งลูกชายมันนอนหลับแล้วจนเวลาผ่านไปนานเท่านานนะครับตัวแม่เนี่ยก็ได้นอนดิ้นชวนเพื่อนสนิทไปหนึ่งทีครับตัวเพื่อนสนิทเนี่ยก็เลยต้องพลิกหนีมุมมองของลูกชายนะครับพอลืมตาขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้เลือกตามาส่องทันทีครับแบบมุมมองนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะเป็นมุมที่แสนดีนะครับเห็นเอี้ยวแบบนี้ก็พอเหมาะแต่ยังคิดว่าเป็นเพื่อนแม่อยู่ด้วยเนี่ยเนาะก็เลยต้องกั้นใจจนแม่มันได้หันผ่านไปนะครับจิตวิญญาณเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนเพราะว่าเพื่อนแม่มันก็แค่เพียงขยับไปบ้างครับหันไปอีกด้าน ก็ขอหยุดที่มุมมองนี้ก่อนเลยละกันตัวลูกนี่คือใจสั่นเลยครับแบบมันยื่นออกเตียงละเนี่ยอ่ะช่วยเพื่อนแม่หน่อยแล้วกันครับก็เลยดันเข้าไปให้ แต่ว่าดันด้วยอะไรนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเพื่อนแม่นี่คือนอนรู้ตัวแล้วนะครับแต่ก็นอนนิ่งอยู่นานไม่ได้ถามนะครับให้ลูกกินเวลามือไปโค ตรนานครับประมาณครึ่งชั่วโมงคือที่แป๊บเดียวไม่ใช่อะไรนะครับคือแม่เพื่อนเนี่ยลุกไปห้องน้ำแล้วแม่ก็ได้ตื่นมาถามครับว่ามึงจะบ้าหรือไงฮะทำไมทำแต่เพื่อนกูไม่ทำแม่บ้างอะก็คือต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงอะครับแม่จิตใจมึงทำด้วยอะไรคือจบเหตุการณ์นี้ไปก็ไม่มีอะไรนะครับคือแม่ทั้งคู่เนี่ยกลับบ้านเป็น 2 in 1 ที่ติดใจอีกนานครับบอกต่อให้ลูกให้หลานได้เลยทีเดียวข้ามไปบุคคลต่อมาเลยครับเหตุการณ์ก็คล้ายๆกันในตอนเย็นลูกชายก็ทั้งรู้ทั้งเห็นนะครับว่าแม่มันเนี่ยเอาเพื่อนมาพอเข้ามาก็เหมือนกันเลยจ้าแม่ห้องรกครับแม่งรกอีกแล้วยังกับห้องเดียวกันเลยนะดูจากผ้าปูลูกชายก็แบบผมไม่รู้ครับว่าแม่กับเพื่อนจะมาเร็วขนาดนี้ทั้งคู่ก็เหมือนเดิมเลยครับพร้อมใจกันอีกหนึ่งทีก้มไปทีนี้ครับเก็บกวาดให้แต่รอบนี้เหมือนฟ้าเป็นใจนะครับเหมือนเพื่อนแม่เนี่ยจะแอบชอบลูกซึ่งผมคงไม่ต้องพูดหรอกนะครับว่ามันเป็นยังไงต่อแม่และเพื่อนก็ได้ลุกออกไปครับไปกินเลี้ยงต่อทันทีแถมรอบนี้นะครับแม่เป็นคนเห็นเองแม่แบบอู้ตานี่ลูกชายเราโตขนาดนี้แล้วเหรอมันชักโตไวเหมือนพ่อแม่ชักน่าปลื้มใจจริงๆใจเย็นๆนะแม่นี่ลูกมึงนะตัดภาพไปตอนเข้านอนเหมือนเดิมเลยดีกว่าลูกปิดไฟพร้อมแล้วจ้าเพื่อนแม่ก็แบบว่ากูหันรอแล้วเหมือนกันมึงจะหันไปทางนั้นทำไมและปกที่คุ้นเคยเนี่ยครับผมก็ได้เปิดขึ้นมาคนมักจะพิมพ์กันแบบว่าสาวญี่ปุ่นนอนหลับลูกชายก็ได้พลิกมาหาแม่เพื่อนครัชแต่เพื่อนแม่ก็ได้หันกลับครับเพราะว่าหลับไปแล้วละสิลูกมันก็แบบเอ้าทำไมหลับแบบนี้เห็นมีพื้นที่พอดีงั้นผมขอนอนตรงนี้เลยละกันก็คือได้ลุกขึ้นไปครับเพื่อซุกเพื่อแม่หนึ่งครั้งคือนิสัยมันเด็กอะครับปกติต้องนอนเตียงส่วนแม่เพื่อนก็ได้แค่เพียงยิ้มกุ้มกิ่มครับแบบยังไม่ได้นอนแต่ก็ได้ขยุกขยิกครับแบบจะเอายังไงดีต่อเพราะเพื่อนแม่ก็มีหน้าธรรมดาจากนั้นนะครับก็กลายเป็น 2 in 1 หรรษาแม่และเพื่อนก็ได้มาจับนาลีจับหัวนารัวจับหมีหอมหัวดีเลยจับหมีไปใส่หัวนารัวไม่เห็นหมีเลยเรียกนาลีมาดมหัวดมไปไม่นานอุทานตรงๆครับเพื่อนแม่บอกว่ามีดีแค่หัวและสาเหตุที่คลิปนี้นะครับมันเนียนแบบรัวๆเพราะแม่และเพื่อนเขาเน้นชัวร์ครับเขาใช้ฮามอยเป็นเจ้าของเดียวกับ K56 นะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีบีบและทาชโลมขนแค่นี้ครับทุกสิ่งจะหลุดออกไปทันทีครับผมหมายถึงขนนะไม่ใช่ผิวหนังกลิ่นหอมตามนั้นครับผู้ชายใช้แล้วผมบอกเลยโคตรดี